สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ อยู่ในรายการเล่นเพลงเก่านะครับ วันนี้ก็มาในเพลงเก่าอีกเพลงหนึ่งนะ เพลงของพี่อ๋องกษาปณ์จำปาดิบนะครับผม กับเพลงฉันมันเลวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพี่อ๋องก็จะมีเพลงหนึ่งที่มีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าผมมาเพลงฉันมันเลวครับ มีอะไรหรือเปล่าผมไม่เล่นนะ จัดฉันมันเลวมาหน่อย ติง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  ติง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  ตึงตึงตึงติงตึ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 งติงตึงติงตึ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 งติงตึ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 งติงตึงติงตึงตึง ตึง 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 ก็เธอทำให้ฉันต้องเป็นคนมีปัญหา ใครก็มองฉันว่านิสัยไม่ดีหรือเปล่า ถูกคนเคยรักหักอกเอา เพียงแค่เรารักกันไม่กี่วัน เพราะว่าฉันมันเลว หรือเธอหลายหัวใจ ยังไม่เคยมีใครตั้งคำถามอย่างนี้สักราย เขาว่าฉันมันเลว ว่าฉันมันหลายหัวใจ ไม่มีใครต้องการคำอธิบาย ก็อยากจะเฉลยให้ใครรู้ ว่าเธอที่ดูนิ่งๆ แต่ความจริงข้างในลึกกว่า หน้าตาดี แต่ที่ใจร้าย คงวิเคราะห์ไม่ได้ ถ้าไม่เคยรักเธอ เพราะว่าฉันมันเลว หรือเธอหลายหัวใจ ยังไม่เคยมีใครตั้งคำถามอย่างนี้สักราย